มาผมมื้อนี้ได้เมนูตำกุ้งครับผมนี่ครับผมได้ไปซื้อกุ้งมาอยู่ตลาดครับผมนี่กุ้งไอ้ กุ้งเองก็กุ้งน้ำจืดเท่านี้แหละครับผมนี่ครับซื้อมาประมาณสิบตัวครับเดี๋ยวมาตำครับผมเดี๋ยวเทลงเลยครับ กุ้งไฟบ่มีครับผม ได้ได้กุ้งไอ้น้ำจืดครับกุ้ง เพิ่นขึ้นกุ้งยังก็ กุ้งน้ำจืดแหละ เอาเอาขวดใส่ครับผม หันบ่ใส่กับขวดก้อนตำมาเลยครับผม อ่ะเบิ่งไก่นี่นะ ตำไปเลยครับจนมันแหลกครับ เนี่ยผมแหลกแล้วครับผม แหลกแล้วเขาก็ปรุงเครื่องปรุงด้วยครับนี่ครับ เดี๋ยว เอาพริกใส่ครับผมพริกผงครับ อ่ะ ส่วนหนึ่งครับ ตามด้วย ผงนัวครับผม อืม ใส่หลายแซ่บหลายครับ เอาน้ำปลาครับ มาไทยไก่นี่แม่นเนาะ ปลาแดกครับผม เอา คนๆหน่อยก็เข้ากันครับผม บักกอกครับผมขายไม่ได้ครับ ป่นกุ้งตรงนี้บักกอกครับผม แต่ว่าบักกอกไอ้ดิบครับบ่แม่นกบบักกอกสุก ใส่เพราะมันหอมครับ มีกับบ่เข้าครับ <laughs> อ่ะ มาหนึ่งพอครับผม บักนาวครับผม บักนาวใส่เปียงหนึ่งพอครับ ขายอีกเนาะมันเนี่ยเอาตำมันครับ เหนียวดีครับผม เดี๋ยวชิมก่อน เออแซ่บเลยครับผม กับน้ำปลาครับ อ่า ปลาร้าอีกหน่อยครับ เอาเรียกครับวันนี้ครับ ป่นกุ้งครับผม เอ้ยลืมใส่หอม <laughs> ขาดหอมครับผมหอมใส่ได้ก่อน ฟ้าวอะไร เนี่ยผม เดี๋ยวมีซีซันครับ อ่ะ ใช้จานครับวันนี้ครับ เอ้ย โอ้เหนียวดีครับผมมึง กุ้งน้ำจืดบ้านเขาอีกเหรอครับ แจ่บบ่ต่างกับกุ้งฝอยครับผม นะผม ป่นกุ้งครับผมมาผมกินกันครับ มาวันนี้ครับผมป่นกุ้งแล้วครับผมมาครับกินข้าวกันครับนี่ครับผมข้าวเหนียวครับ เลยมานี้ครับ โอ้ไอ ไอเอียงก็ไอ ผักกาดจองครับผมงามๆครับ หรือหมดซื้อครับผม อืม ย่างหมูมีครับผม เหนียวดีครับผม คุยคำเงี้ยผมเหนียวดีครับ อืม
มีบักสมอนำเด้
ฮะ
มีบักสมอนำ
อืม ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินไปเฮ็ดกินเลยครับผมตำกุ้งครับ ตำกุ้งไอ้ น้ำจืดตัวเงี้ยเขาหน่อยครับผม ซื้อตลาดครับ